ค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Ajarn Koy Jareerat อีกแล้วนะคะ วันนี้เนื้อหาที่เราจะมาเรียนกันก็คือเรื่องของ DNA sequencing หรือการหาลำดับพันธุกรรมของ DNA นั่นเอง การหาลำดับพันธุกรรมของ DNA เนี่ยมีอะไรบ้าง คืออะไร แล้วเราจะเอามาใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างนะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ย DNA sequencing คืออะไรก่อน เราต้องมารู้กันก่อนเนอะว่าการหาลำดับพันธุกรรมของ DNA คืออะไร การหาลำดับพันธุกรรมของ DNA เนี่ยก็คือขบวนการหรือขั้นตอนในการหาลำดับของกรด nucleic acid ที่อยู่ใน DNA ด้วยเทคโนโลยีต่างๆกันนั่นเองค่ะ ถามคำถามถัดมาก็คือ แล้วมันสำคัญยังไง ทำไมตอนนี้มันถึงกลายเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่มีการใช้กันอย่างแพร่หลายในทุกๆงานด้านชีววิทยาไม่ว่าจะเป็นด้านพืชด้านสัตว์ด้านคน เชื้อแบคทีเรียเชื้อราหรือแม้กระทั่งไวรัส เป็นเพราะว่า สมัยก่อนนะคะ นี่คือข้อมูลตั้งแต่ปี 2000 ถึงปี 2014-15 เนอะ อันนี้เป็นในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เป็นชื่อของเทคโนโลยีในการหาลำดับพันธุกรรมของ DNA เนอะ ในปี 2000 เนี่ย ถ้าเราดูจากกราฟเส้นสีแดงค่ะ เราจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายต่อการหาลำดับพันธุกรรม1 gigabase pair เนี่ย มีราคาอยู่ที่ประมาณ 100 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ ส่วนตอนนี้เนี่ย1 gigabase pair เนี่ยมีค่าใช้จ่ายประมาณแค่1ดอลลาร์เท่านั้นเองถูกมากว่ากัน 100 ล้านเท่าเลยทีเดียว นอกจากนี้แล้วเนี่ยระยะเวลาที่เราใช้ต่อการหาข้อมูล1 gigabase pair เนี่ยจะต้องใช้เวลามากน้อย ข้อมูลที่ได้ใน1สัปดาห์เนี่ย เราสามารถได้ข้อมูลมากน้อยแค่ไหน ในปีประมาณ ปี 2000 เนี่ยค่ะ เราได้ข้อมูลประมาณ 0.01 gigabase pair ต่อ 1 สัปดาห์เนาะ แต่ปัจจุบันเนี้ยตอนนี้อันนี้คือปี 2014 นี้ ตอนนี้กราฟก็คงขึ้นไปยาวแล้วเนี่ย เราสามารถหาข้อมูลได้ถึง 10,000 gigabase pair ต่อ 1 สัปดาห์ แปลว่าข้อมูลที่ออกมาค่ะ มีความรวดเร็วมากๆ แล้วก็มีราคาที่ถูกมากเลยทีเดียว ทีนี้เราจะมารู้จักกันว่าการหาลำดับพันธุกรรมในแต่ละ generation ในการเริ่ม เทคโนโลยีในการหาลำดับทางพันธุกรรมของ DNA มีอะไรบ้าง เขาก็จะแบ่งเป็น generation ตามการเริ่มต้นของการทำการหาลำดับพันธุกรรมค่ะ generation ที่1เนี่ยเราเรียกว่า Sanger Method ท่านนี้คือคุณ ลอเรต เฟเดริกแซงเกอร์นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วย ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นวิธีการหาลำดับพันธุกรรมค่ะ ได้รางวัล Nobel Prize ถึง 2 รอบเลยทีเดียวกับผู้ร่วมงานของท่านในปี 1977 ค่ะ Sanger วิธีการหาลำดับพันธุกรรมของวิธี Sanger เนี่ยสามารถทำได้ทั้งแบบที่เราทำด้วยมือ นี่คือสมัยแรกเริ่มที่เขาใช้กันในการหาลำดับพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตค่ะ หรือปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเราวิธี Sanger ก็ยังมีการใช้อยู่ผ่านการใช้เครื่องมือเป็น automate เนอะเป็นเครื่องมืออัตโนมัติในการหาลำดับพันธุกรรม ซึ่งวิธีการนี้ก็ยังมีการใช้อยู่แต่ว่าวิธีการสกัดด้วยมือใช้การหาลำดับพันธุกรรมด้วยมือเนี่ยไม่มีแล้ว ทีนี้เราจะมาเริ่มรู้จักใน generation แรกในการหาลำดับพันธุกรรมด้วยมือก่อน ว่าตอนนั้นเนี่ยทำไมมันถึงมีมูลค่ามากมายมหาศาลและมันถึงทำได้ช้ามากเลยจริงๆ Sanger Method ค่ะจะใช้สิ่งที่มีองค์ประกอบที่มีความสำคัญที่สุดเราเรียกว่า D-deoxyribonucleotide triphosphate หรือ ddNTP เป็น terminator ก็คือเป็นจุดสิ้นสุด วิธีการที่เราใช้เนี่ยจะพึ่งพาลำดับการพึ่งพาวิธีการเทคโนโลยีที่เราทำ PCR นั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจหรือว่ายังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ PCR เดี๋ยวอาจารย์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เป็นจุด i อยู่ข้างบนนะคะ เรากลับไปดูเรื่องของ PCR ที่อาจารย์เคยอธิบายให้ฟังได้เนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการใช้ tag หรือว่าสารเคมีที่มีการติดสี fluorescence เพื่อการวิเคราะห์ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า Sanger Method มันทำยังไงเนาะ ขั้นแรกเนี่ยเราก็จะสกัด DNA ออกมาค่ะ ก็คือวิธีการสกัด DNA วิธีการใดก็ได้ที่ได้ DNA ที่มีคุณภาพดีเนาะ หลังจากนั้นเขาก็จะตัดชิ้น DNA เป็นส่วนๆด้วย restriction enzyme ใครนึกถึง restriction enzyme ไม่ออกเนอะเดี๋ยวเราเคยคุยเรื่อง restriction enzyme แล้วใน recombinant DNA เนอะเดี๋ยวย้อนสามารถย้อนกลับไปดูได้อาจารย์จะทำ playlist เรื่องของการเทคโนโลยีชีวภาพในช่องไว้ให้แล้วกันนะคะตามกลับไปดูได้ หลังจากทำตัดตัว genomic DNA ด้วย restriction enzyme แล้ว เราก็จะทำการเพิ่มจำนวนเนาะแล้วก็ทำการ amplify ก็คือเพิ่มจำนวนด้วย PCR แล้วก็ทำ amplify เข้าไปเพื่อเพิ่มจำนวนเจ้าชิ้นส่วนของ DNA แล้วแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยเราก็จะทำการ sequence โดยการทำ PCR การทำ PCR เนี่ยเราก็จะใส่องค์ประกอบเหมือนกับการทำ PCR เลย เพียงแต่สิ่งหนึ่งที่เราใส่เพิ่มเติมก็คือเจ้า ddNTP ที่ติด tag fluorescence เข้าไปนั่นเอง เจ้า ddNTP เนี่ยมันต่างจาก DNTP ตรงที่ DNTP เนี่ยมันสามารถต่อสายของลำดับพันธุกรรมได้ใช่ไหมคะ แต่ ddNTP เนี่ยเนื่องจากมันเอาหมู่ OH หมู่หนึ่งออกไปแล้วเนี่ยมันทำให้ เราไม่สามารถต่อสายต่อเจ้านิวคลีโอไทด์อันต่อไปได้ การ สังเคราะห์หรือ การต่อสายของ DNA ในการทำ PCR ก็จะหยุดลง พอหยุดลงปุ๊บเราก็จะมา detect แสงที่เกิดขึ้นแสงฟลูออเรสเซนต์ที่เกิดขึ้นจากตัว DDNTP ที่ติดกับแสงฟลูออเรสเซนต์นั้น เราก็จะรู้ว่าลำดับสุดท้ายของนิวคลีโอไทด์ตัวนั้นเนี่ยคืออะไร นั่นเองค่ะ อันนี้วิธีที่เล่าให้ฟังเนอะก็คือเริ่มจากการเป็น sequence โดยการใส่ PCR ทุกอย่างแล้วก็เจ้า DDNTP เข้าไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาทำแยกชิ้นส่วนของ site separation โดยการทำ gel electrophoresis เหมือนกันทำ PCR เลย แล้วก็วิเคราะห์ ลำดับของพันธุกรรมที่เกิดขึ้นค่ะ อันนี้เนอะ พอเราแยก site เสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นว่า มันเกิดอะไรขึ้น ส่วนวิธีต่อมาถ้าเราใช้ Sanger ในปัจจุบันเราจะใช้วิธีการแบบอัตโนมัติค่ะ เราก็จะทำ PCR โดยการติดฟลูออเรสเซนต์ที่ DDNTP แล้วเราก็ดูการเรืองแสงของเจ้าตัว DDNTP ที่เกิดขึ้นนั่นเอง แล้วเราก็เอามาหาลำดับพันธุกรรมของสายย่อยสายสั้นๆ ที่เราตัดไว้นั่นเองค่ะ นั่นคือการ เกิด การเริ่มต้นของงานของการทำเทคโนโลยีชีวภาพด้านการหาลำดับพันธุกรรมของ DNA เนอะซึ่งใน generation แรกอะค่ะ งานแรกที่เขาทำกันอย่างเป็นล่ำเป็นสันเป็นเรื่องราว เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็คือการหาลำดับพันธุกรรมของมนุษย์ หรือว่า Human Genome Project นั่นเอง โดยการใช้วิธี Sanger Method นี่แหละค่ะ ซึ่งรู้ไหมเอ่ยว่าเขาใช้เงินไปน่าจะ ร้อยหรือพันล้านเหรียญ US ทั้งหมดทั้งโปรเจกต์อาจารย์ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ใช้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเลยค่ะ ค่อยๆ หาลำดับพันธุกรรมทีละนิวคลีโอไทด์ ใช้เวลาทั้งสิ้น 10 ปีในการหาลำดับพันธุกรรมอันแรกของ whole genome sequencing ของสิ่งมีชีวิตชนิดแรกก็คือมนุษย์นั่นเอง พอหลังจากนั้นเนี่ย เทคโนโลยีนี้เริ่มทำประมาณปี 1990 ปี 2000 เขาประกาศว่าเราได้ whole genome sequencing ของมนุษย์และใช้เวลา 10 ปีผ่านไป แต่ในปัจจุบันนี้ค่ะ เราสามารถหาลำดับพันธุกรรมได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วมากเลย ทั้ง whole genome เลยในระยะเวลาอันสั้นมาก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ความสิ่งที่สั้นลง ความที่เร็วขึ้นเนี่ย ในแต่ละยุคแต่ละสมัยถัดจากไอ้เจ้า Sanger Method วิธี manual เนี่ย มันมีอะไรต่อกันไปบ้างเนอะเราก็กลับมาสู่ generation ที่ 2 ก็คือหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากยุค Sanger เนี่ยเราจะเรียกมันว่า next generation of DNA sequencing หมดเลย เพราะว่ามันมีความรวดเร็ว แล้วก็มีราคาที่ถูกลงมาก สิ่งในยุคแรกที่เราเรียกว่า next generation of DNA sequencing หรือ N เราจะเจอคำว่า NGS นะคะ ก็คือ next gen sequencing เป็นตัวย่อ เวลา เราศึกษาเรื่อง DNA sequencing มาตลอดเนี่ย ในยุคแรกหรือ generation ที่ 2 เนี่ย เราจะพึ่งพาการใช้ PCR PCR กลับมาอีกแล้วเนาะในการเพิ่มจำนวนของ DNA ก่อน แล้วค่อยทำการหาลำดับพันธุกรรมจาก Product ของ PCR ที่ได้มา เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า sequencing by synthesis ใน generation ที่ 2 นะคะ เพราะว่าเรา synthesis DNA ด้วยการทำ PCR ซึ่งในยุคนี้เนี่ยจะมีวิธีการเด่นๆที่เขาใช้กันในยุคนั้นนะคะ อยู่ด้วยกัน 4 วิธีก็คือ 454 pyrosequencing Illumina sequencing sequencing by oligonucleotide ligase and detection หรือว่าเรียกว่า solid sequencing แล้วอีกวิธีสุดท้ายเราเรียกว่า ion torrent ค่ะ เราจะมาดูกันเนาะว่าแต่ละวิธีเนี่ยมันทำอะไรยังไงกันบ้าง มีขั้นตอนตรงไหนของ PCR กันบ้างอ่ะ มาถึงวิธีแรกก่อนค่ะ วิธีแรกที่เราเรียกกันในยุคสมัยของ next gen sequencing เนอะก็คือ 454 pyrosequencing นั่นเอง pyrosequencing คืออะไร คือวิธีการที่เราหาลำดับพันธุกรรมเนอะที่เรา detect แสง เราเจอแสงที่เกิดขึ้นระหว่างการทำการต่อสายลำดับนิวคลีโอไทด์ในระหว่างการทำ PCR นั่นเอง ขั้นตอนของมันโดยหลักการของมันนะคะ ก็คือเมื่อเราต่อสายของ DNA เรามี DNA template เนอะสิ่งที่เราต้องการหาแล้วเราต่อสายในการทำ PCR เข้าไป การต่อสาย DNTP เข้าไปเนี่ยมันจะปลดปล่อยหมู่ฟอสเฟต เพราะว่าต่อแต่เดิมเป็นนิวคลีโอไทด์ไตรฟอสเฟตเนอะตัวเดี่ยวๆเนี่ยพอเสียบต่อเข้าไปในสายเนี่ยมันจะปลดปล่อยหมู่ฟอสเฟตสองหมู่ แล้วการปล่อยหมู่ฟอสเฟตจะให้พลังงานค่ะ พลังงานตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีเอนไซม์ที่ชื่อ ATP sulfurylase จะเปลี่ยนแล้วมี APS เข้ามา มันจะรับเอาหมู่ฟอสเฟตแปลงจาก APS กลายเป็น ATP ใหม่ แล้วถ้าเรามีเอนไซม์ที่ชื่อ Luciferase มันก็จะไปรับเอาพลังงานจาก ATP โดยเปลี่ยนจาก luciferin เป็น oxyluciferin แล้วปลดปล่อยแสงออกมา ซึ่งแสงตรงนี้ทำให้โปรแกรมหรือว่าเครื่องหาลำดับพันธุกรรมเนี่ย มัน detect แสงที่เกิดขึ้นได้ มันก็จะทำให้เราทราบว่ามันมีการต่อนิวคลีโอไทด์อะไรต่อมานั่นเองค่ะ อันนี้คือหลักการของ pyrophosphate เนาะ ส่วนวิธีการเนี่ยเราจะเริ่มจากการเตรียม DNA library ก่อน เราก็จะสกัด DNA genomic DNA ออกมาเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการแยกชิ้นส่วนให้เป็น DNA สายเดี่ยว หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะใช้ เราจะใช้ วิธีการที่เรียกว่า immersion PCR ค่ะ คือการฟอร์มเจ้า เราจะมีเม็ด bead เนาะ เม็ด bead ที่อยู่ในสารที่อยู่ใน buffer เนี่ย เราเอา single strand DNA library ที่เราสร้างมาตอนแรกเตรียม library เสร็จแล้วเนาะ เอามาใส่เสร็จปุ๊บใน emulsify bead เนี่ย แล้วก็มี PCR reagent อยู่เนี่ย มันก็จะทำการ PCR เพิ่มสาย ต่อสายเอาสายเจ้า DNA แต่ละชิ้นส่วนของ library เข้ามาเสียบ แล้วก็เพิ่มจำนวน ในแต่ละ bead ก็จะมีสายนิวคลีโอไทด์ สายนิวคลีโอไทด์สายหนึ่งขึ้นมา หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะทำการ วิเคราะห์ เอาไอ้เจ้า bead ตรงนี้มาวิเคราะห์เจ้า pyrosequencing ต่อไปเนาะ โดยใช้เอนไซม์ ที่มีผลต่อการทำ pyrosequencing ก็คือ DNA polymerase แล้วก็เจ้า single strand DNA เนี่ยก็จะ bind กับโปรตีนที่อยู่ในเม็ด bead นั้นก่อนที่จะทำการ sequence พอ sequence เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้แสงขึ้นมา นอกจากนี้เนี่ย ไอ้เจ้าเม็ด bead ยังถูกเอาไปเก็บอยู่ในเจ้า nanopore ก็คือช่องเล็กๆเล็กๆที่เราเริ่มทำการ sequencing ได้เอง แต่ละ bead เนี่ยก็จะอยู่ในช่องของมันเอง มันเลยทำให้เราสามารถทราบได้ว่าแต่ละ bead เนี่ยที่เราจะ amplify เจ้า single strand DNA เนี่ยมันได้ sequence ออกมาเป็นอะไรนะคะนั่นเองค่ะ อันนี้อธิบายเอารูปเดิมอธิบายซ้ำเนอะว่า พอมันต่อสาย DNTP ปุ๊บ เราก็ตอนแรกเราได้ single strand template จำนวนมากเนอะแล้วเราก็ ทำการ ต่อสาย DNA ที่ว่าแล้วก็ detect แสงขึ้นมา เราก็จะทราบว่าแต่ละเบส นิวคลีโอไทด์ที่มีการต่อเนี่ย เป็นนิวคลีโอไทด์ชนิดไหนเป็น AT หรือ CG นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นกระบวนการขั้นตอนรายละเอียดเนาะ ด้านซ้ายเป็นคำอธิบายค่ะ อันนี้เป็นส่วนของตัว 454 Pyrosequencing นั่นเอง ลำดับต่อมาค่ะ DNA sequencing ตัวถัดมา ก็คือเทคนิคที่เรียกว่า Illumina sequencing Illumina เป็นชื่อบริษัทเนาะเขาใช้ fundamental ที่แตกต่างกันไปจาก เจ้า Pyrosequencing แต่ว่าเขาใช้หลักการที่ใกล้เคียงกับ Sanger Method ก็คือใช้ Chain Termination Method แต่ว่ามีการใช้ PCR เข้าไปด้วย ก็เลยเป็น Sequence by Synthesis นั่นเอง Sequencing by Synthesis Technology นั่นเอง โดยการ track เจ้านิวคลีโอไทด์ที่มาต่อสาย นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนอะว่าเป็นอะไรทำยังไงอะไรกันบ้าง ขั้นตอนทั่วไปของการทำ Illumina ค่ะ ขั้นตอนแรกจะทำเหมือนกับเจ้า 454 เลย ก็คือทุกครั้งที่เราจะทำการทำ sequencing เราจะต้องเตรียม library ก่อน ก็คือเราสกัด genomic DNA แล้วก็ตัดให้มันเป็นชิ้นๆก่อน หลังจากนั้นเนี่ย ขั้นตอนของ Illumina แตกต่างกันไปโดยการที่เราจะเติม อะแดปเตอร์หรือว่าชิ้นส่วนสั้นๆของ DNA เข้าไปด้วย DNA ligase นะคะ ก็คือจะต่อหัวต่อท้ายของเจ้า genomic ชิ้นส่วน fragment ของ genomic DNA ให้ได้ออกมาเป็น sequencing library หน้าตาแบบนี้ นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เราก็พอได้ adapter fragment แล้วเราก็จะไปทำการทำ PCR เพิ่มจำนวน แล้วก็ทำเจล purify โดยการแยกชิ้นส่วนแต่ละขนาดของเจ้า DNA ที่เราทำการเพิ่มจำนวนได้นั่นเอง พอเราได้ชิ้นส่วนแล้วเนี่ย เราก็เอาชิ้นส่วนตรงนั้นเนี่ยมาทำเอามาโหลดใน flow cell ค่ะ ใน flow cell เนี่ยก็จะมีเจ้า มีฐานที่เป็น fragment ของ DNA ที่พร้อมจะไฮบริดกับเจ้า DNA sequence ที่เราทำ PCR เอาไว้เนาะ และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็คือจะเพิ่มจำนวนด้วยวิธีการที่เรียกว่า bridge amplification ขึ้นมา แล้วหลังพอเรา bridge amplification เพิ่มจำนวนเจ้าแท่ง DNA ที่เราทำการทดสอบเนาะ มันก็จะเป็นทั้งหมดเนี้ย มันก็จะมีหัวมีท้ายอะแดปเตอร์หัวท้ายก็จะทำการ bridge แล้วก็เพิ่มจำนวนแบบ PCR ไปเรื่อยๆเนาะ เสร็จแล้วเนี่ย แต่ละแท่งเนี่ยก็แต่ละกลุ่มตรงเนี้ยก็จะมีลำดับพันธุกรรมของ DNA เนี่ยมี DNA sequencing ที่เหมือนกัน หลังจากนั้นแล้วแต่ละกลุ่มเนี่ย Illumina เนี่ยก็จะใช้เจ้า reversible terminator based method ก็คือการใช้เจ้า DDNTP ที่ติดกับ fluorescence เนี่ยแหละค่ะ ในการ detect พอเรา sequence เข้าไปใช่ไหมเราก็จะเจอกลุ่มของแสงสี fluorescence ที่แตกต่างกันที่เรา detect ที่เราติดสีเข้าไปกับเจ้า DNTP ที่ต่างกัน เราก็จะรู้ลำดับพันธุกรรมของสายสั้นๆที่เรามีอยู่นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็เอาข้อมูลที่ได้เนี่ยมาเปรียบเทียบมาอ่านเทียบกันเนาะแล้วก็ค่อยๆไล่เทียบกันกับ reference genome เพื่อทำการเรียงสายที่มีอยู่ แล้วก็อ่านข้อมูลที่ได้นั่นเองค่ะ วิธีที่ 3 เราเรียกมันว่า solid sequencing วิธีการนี้เนี่ยจะทำการเริ่มต้นคล้ายๆกับวิธีการของ Illumina เอ้ยขออภัยค่ะกับวิธีการของ 454 Pyrosequencing เนื่องจากมีการใช้ immersion PCR เหมือนกัน หลังแล้วก็สร้าง single strand DNA library เหมือนกันนั่นเอง เพียงแต่วิธีการ detect เนี่ย เราจะ detect ต่างกัน detect ต่างกันยังไง เรามาดูกันเนาะ เนื่องจากเจ้า 454 เนี่ยเราจะ detect แสงที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ที่เกิดขึ้นจาก การเกิดปฏิกิริยากับหมู่ฟอสเฟตหมู่ไดฟอสเฟตที่หลุดออกจากการสร้างเนาะแต่ว่าเจ้า solid เนี่ย เราจะมี sequence ที่พอเรามี bead เนาะที่ต่อกับอะแดปเตอร์แล้วมี sequence ออกมาแล้วเนี่ย เราจะมีสายโอลิโกนิวคลีโอไทด์สั้นๆ ที่มีหมู่ OH แล้วก็ต่อกับ fluorescent ที่เราทราบว่าตรงเนี้ยมันเป็นเจ้าสองลำดับตรงเนี้ยเป็นนิวคลีโอไทด์ตัวไหน เมื่อมันมาต่อแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราทราบลำดับพันธุกรรม ทีละเป็นช่วงๆออกมาอย่างนี้ค่ะ เราก็มี DNA ligase มาต่อสายใช่ไหมพอ DNA ligase มาต่อสาย เจ้าส่วนที่เหลืออยู่ก็จะหลุดออกไป แล้วเราก็จะเห็นสีฟลูออเรสเซนต์ที่เกิดขึ้นทำให้เราทราบว่าเจ้าชุดตรงนี้ตำแหน่ง sequence ตรงนี้ค่ะ เป็นตำแหน่งของลำดับพันธุกรรมอะไร ที่ตัวที่เราต่อคืออะไร เพราะฉะนั้นเจ้า sequence ที่ complement กับมันก็คืออะไร มันเลยทำให้เราทราบลำดับเป็นช่วงๆของนิวคลีโอไทด์เป็น fragment ที่เกิดขึ้น นั่นเอง พอเราทราบลำดับเป็นช่วงๆ เสร็จปุ๊บ เราก็เอามาทำ alignment กันค่ะ ว่าตรงนี้กับตรงนี้คืออะไร ตรงนี้กับตรงค่อยๆเรียงลำดับต่อกันมาเนาะ เราทำไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกไป เสร็จแล้วเนี่ย สุดท้ายเราก็จะทราบว่าลำดับพันธุกรรมในแต่ละช่วงเนี่ย มันคืออะไรบ้าง แล้วเราพอเราเอามาอะไร เนื่องจากเรามีหลายชุดแล้วเราทำไปเรื่อยๆ เนี่ย เราก็จะพอจะทราบได้ว่าแต่ละตรงนี้เป็น G ตรงนี้เป็น C ใช่ไหมพอเรารู้จักอันนี้ขยับมาตรงนี้เป็น T ตรงนี้เป็น C อะไรเงี้ย เราก็จะค่อยๆทราบว่าสายของเจ้า DNA ที่เราทำ library ไว้ช่วงสั้นๆ ตรงนี้มีลำดับพันธุกรรมอะไรบ้าง อันนี้เป็นการ detect ของ fluorescent เหมือนคล้ายๆกับการเริ่มต้นเนี่ยทำ emulsion bead เหมือนกับ pyrosequencing แต่ว่าใช้การ detect ของ fluorescent เหมือนกับ Illumina นั่นเองค่ะ ส่วนวิธีสุดท้ายของการทำใน generation ที่ 2 ก็คือ การทำ Ion Torrent Ion Torrent เนี่ยก็จะเป็น sequencing by synthesis เหมือนกัน โดยการใช้นิวคลีโอไทด์สายนิวคลีโอไทด์มาต่อเนาะเป็นการต่อลำดับพันธุกรรม เพียงแต่จะคล้ายๆวิธีการจะคล้ายๆกับ pyrosequencing ตรงที่เรา detect สิ่งที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาการต่อ DNTP เข้าไปในสาย DNA template เพียงแต่ว่าสิ่งที่เรา detect เนี่ย เราจะ detect สิ่งที่ต่างกันออกไป เขาบอกว่าการที่ DNTP มันถูกต่อเข้ามาค่ะ นอกจากหมู่ฟอสเฟตที่หลุดออกไปแล้วเนี่ย มันยังมีไฮโดรเจนไอออนที่เกิดขึ้นในระหว่างการเกิด DNA polymerization เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาก็จะใช้ไอ้เจ้าเม็ด bead คล้ายๆกับ 454 นั่นแหละ แต่แทนที่เราจะ detect แสงที่เกิดขึ้น เรา detect ค่าประจุไฟฟ้า เพราะว่าไฮโดรเจนไอออนเนี่ยมีค่าเป็นประจุบวกเนอะ กระแสไฟฟ้าก็จะดำเนินไม่เท่ากัน แล้วปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น การปล่อยไฮโดรเจนกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในการปล่อยไฮโดรเจนของนิวคลีโอไทด์แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีค่าไม่เท่ากัน อย่างเช่น อันนี้เอาให้ดูเนาะว่าการปล่อยกระแสไฟฟ้าของไฮโดรเจนจากนิวคลีโอไทด์ A กับนิวคลีโอไทด์ T ก็จะแตกต่างกัน ทีนี้เนี่ยเราก็จะ detect ความแตกต่างของประจุไฟฟ้าอันเนี้ยออกมาเป็นค่าประจุไอออนเนี่ยเป็นค่าของนิวคลีโอไทด์ที่เราสามารถทราบได้ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น ion torrent จะมีปัญหาเมื่อถ้าเรามีลำดับพันธุกรรมที่ซ้ำกันแบบนี้ค่ะ บางทีถ้าเรามี T สัก 5 ตัวเราอาจจะสับสนได้ว่าตรง T ช่วงนี้มันมีทั้งหมดกี่ตัวกันแน่ เพราะว่าความการ detect ประจุไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเท่ากันเนอะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะมีกี่ตัวก็ได้ แต่ถ้ามันสลับตัวกัน เราก็จะรู้ว่ามันจะขึ้นลงขึ้นลงเท่าไหร่นั่นเอง อันนี้เป็น sequence ของใน generation ที่ 2 ค่ะ วันนี้เราพักกันแค่นี้ก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูกันถึง generation ล่าสุดว่าตอนนี้ลำดับพันธุกรรมของ generation ล่าสุดแล้วคืออะไรสำหรับวันนี้คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนละกันค่ะ สวัสดีค่ะ